สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮดนะพบกันอีกครั้งในเกม War Robots ครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ หลังจากอัปเดตใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ย หุ่นหลายๆตัวก็โดน rebalance หรือโดน nerf โดน buff อะไรกันเต็มเหนียวเลยนะ อย่างที่ทราบข้อมูลไปก่อนหน้านั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วก็พูดถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยหลังจากหุ่นโดน nerf ไปแล้วเนี่ย ผมจะเน้นที่ตัวที่โดน nerf นะครับ เพราะว่าตัวที่โดน nerf นั้นเป็นตัวค่อนข้างจะเป็น meta ของซีซั่นที่แล้วทั้งนั้นเลยนะนะครับ ก็คือตัวแรกครับเป็นแพะนะทุกคน แพะเนี่ยโดน nerf ไปแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะ มามาพร้อมกับปืนเนี่ย เจ้าพวก Trickster นะครับผม แล้วก็ Damper เนี่ยโดน nerf ทั้งชุดนะครับผม แพะเนี่ยโดน nerf เรื่องระบบป้องกัน โดน nerf เรื่องเลือดนะครับ โดน nerf เรื่องแรงดีด ส่วนปืน Damper นะครับผมพูดเริ่มรวบยอดเลยก็คือ Damper เนี่ยมันโดนลดระยะนะครับผม แล้วก็โดนเขาเรียกว่าอัตราความเร็วของกระสุนนะครับ ยิงได้ช้าลงนะครับ แต่ยังดีว่ามันยิงได้ต่อเนื่องนะทุกคน ไม่ได้ยิงเป็นชุดเหมือนกับตอนที่เขาทดสอบในแอป test นะ ทั้ง Damper แล้วก็ ทั้ง Timer เลยนะ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับผมเนี่ยปืนพวกนี้นะครับ แต่ damage ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะเอฟเฟกนะครับได้เพิ่มเติมมาบางส่วนด้วยซ้ำนะนะครับผม แต่ว่าปืนเอ่อ ไอตัวเนี้ยนะครับ Damper เนี่ยนะครับยับยั้งการฮิวเลือดเนี่ยหรือปืนสนิมเนี่ยจากปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์พูดได้ว่าโดน nerf แหละนะครับโดน nerf ทั้งระยะ แต่ damage ไม่ได้ลดลงนะทุกคนอ่านะครับ damage ไม่ได้ลดลงนะ เพราะว่า มันมันลดลงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ส่วนปืนสนิมนะครับ อ่านี่กดผิดไปแล้ว นะครับ ส่วนปืนสนิมนั้นนะครับผมก็เหมือนกันเลย โดนลดระยะนะครับ โดนลด อัตราการยิงนะครับหมายถึงว่าความเร็วของลูกกระสุนนะครับ ที่ การยิงออกไปอ่ะอัตราการลั่นของกระสุนนะครับ ก็จะยิงได้ช้าลงกว่าเดิมเนาะก็เรียกได้ว่ายิงกันยาวๆเลยกว่าจะหมดแม็กครับ <laughs> นะครับ แต่เอฟเฟกเนี่ยสะสมไม่จำกัดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ เป็นพิษที่สะสมไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวก็จะไปพูดกันในคลิปนะครับ ว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงนะครับอ่ะตัวที่สองครับอดพูดไม่ได้นะ มันก็ต้องพูดแหละครับผมงูครับ และหลายคนนั้นเป็นห่วงมากนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ บ่นนิดๆนะครับ ว่างูนั้นโดน nerf นะครับ ทำให้นะครับ การบินอยู่บนอากาศเหลือแค่ห้าวินาทีเท่านั้น แถมบินช้าลงด้วยนะนะครับ อาวุธในตัวสั้นลงครับเหลือสามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับผม เออ มันก็แหม่ นะครับ เหมือนกับว่างูเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม เออ งูจะมีปัญหาหรือเปล่า เพราะโดน nerf หนักเลยนะสำหรับงูนะครับ นะครับ โดน nerf สักระยะยิงของอาวุธในตัวเดิน nerf เรื่องความแรงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเลือดเนี่ย เลือดของงูเนี่ย ผมจำไม่ได้นะทุกคนไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ขอขอยังไม่พูดนะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวของงูก็เช่นเดียวกันครับลาบรีลาบรีเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดนค่อนข้างหนักเลยนะ เพราะว่า โดน nerf เรียกว่า damage นะครับลดลงไปเลยนะนะครับ damage ลดลงไปเลยนะสะสมเอฟเฟกต์เนี่ยเพียง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ สะสมเอฟเฟกต์การระเบิดช้าลงเข้าไปอีกนะครับผมบอกได้เลยและระยะเวลาเอฟเฟกต์เนี่ยเท่าเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าโดนลด damage นะครับโดนลดการสะสมเอฟเฟกต์นะครับผมเออ ก็ประมาณนั้นสำหรับลาบลี่ก็เรียกได้ว่าโดน nerf ทั้งชุดนะครับวันนี้ผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนชมกันสองแบบนะก็มีแบบเอ่องูใส่ลาบลี่แล้วก็งูใส่เอ่อตัวนี้เลยแดมเปอร์แล้วก็ ทริกสเตอร์นะเพราะว่า ต่อก่อนเนี้ยมันเป็นหุ่นที่คนนิยมใช้มากนะครับเป็นเซตที่คนนิยมใช้มากก็จะมาเล่นให้ดูแล้วก็จะคุยกันในคลิปด้วยนะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับความรู้สึกของผมนะครับเป็นการความรู้สึกส่วนตัวว่าเล่นแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับนะว่ามันจะเล่นแล้วเป็นยังไง นะ คุยกันแบบง่ายๆตรงไปตรงมาครับผมไปลุยกันเลยครับ มาครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวรอ กดหุ่นลงไปครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่แพะก่อนเลยนะครับผมแพะนั้นนะครับหลังจากที่ผมเล่นมานะครับทดลองเล่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะสรุปได้ง่ายๆนะว่าแพะนั้นนะครับมีความบางลงมากๆเลยนะระบบป้องกันตัวนั้นมีเวลาจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ skill หรือว่าการที่จะพุ่งเข้าใส่ศัตรูนั้นนะครับก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ต้องดูด้วยว่าคู่ต่อสู้นั้นเป็นใครอะไรยังไงนะครับซึ่งภาพที่ผมมาให้รับชมเนี่ยอาจจะเจอศัตรู ไม่รู้สินะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันบอบบางหรือเปล่าหรือเปล่าแต่ว่าผมก็จะเล่นแบบ ใกล้เคียงกับปกติเลยก็คือถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะบุกเข้าไปเลยนะจังหวะนี้ก็รอก่อนครับเพราะว่าปืนที่ใช้เนี่ยระยะมันลดลงไปแล้วนะครับจากหกร้อยเนี่ยมันก็เหลือแค่ห้าร้อยเนาะก็เลยทำให้ยิงคู่ต่อสู้ไม่ได้ในระยะนี้นะเดี๋ยวจะกระเถิบเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยฮะนะครับผมมองว่านะครับแพะเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับผมแค่ปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องโมดูลนะครับสักหน่อยนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นสักนิดนะครับอาจจะไม่ได้บู๊มากกว่าเดิมหรืออะไรมากกว่าเดิมเนี่ย ก็ยังมีความถึกทนนะครับแล้วก็ยังมีความโหดอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าแพะเนี่ยยังไงก็เล่นได้เนี่ยเพื่อนสังเกตดูนะเวลาโดนยิงเนี่ยเลือดจะลดเร็วมากๆไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะเลือดไม่ค่อยอยากจะลดครับนี่นะครับผมก็ปรับเปลี่ยนโมดูลมาเป็นฮิวเลือดเนาะเพื่อช่วยทำให้พยุงนะครับเลือดที่เสียไปขึ้นมาได้แล้วเวลา เปิด skill ใช้เนี่ยก็จะใช้ลักษณะที่ว่าเจอคู่ต่อสู้ที่บอบบางอย่างเงี้ยเนี่ยบางๆเงี้ยผมก็ใช้ skill นะครับ skill มันสั้นลงนะครับทุกคนเพราะว่าระบบป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยมันโดน nerf ในระยะนี้ด้วยนะเห็นป่ะมันก็ kill ได้นะครับเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ บอบบางหรือว่า เขาเรียกว่าคนละทางกับแพะแพ้ทางกันเนี่ยเจองูอย่างเงี้ยเพราะหุ่นหลายๆตัวเนี่ยก็โดน nerf เช่นเดียวกันนะครับตัวที่แข็งแกร่งปัจจุบันนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวหรอกนะครับผมก็จะเหลือหุ่นไม่กี่ตัวนะครับที่แข็งแกร่งมากๆที่จะเป็นอันตรายต่อแพะมากๆเนี่ยก็มีไม่กี่ตัวนะครับอย่างหุ่นใหม่อย่างเจ้าคูลี่เงี้ยมันอันตรายอยู่แล้วนะครับจะว่าแต่แพะเลยครับทุกตัวก็โดนก็แย่นะ อะไรประมาณนี้ปืนไฟฟ้านะครับที่เป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าแพะนั้นระบบป้องกันแย่ลงเห็นไหมเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับเวลาเราใช้เล่น ผมก็เลยมองว่าแพะนั้นนะครับยังเล่นได้สนุกนะครับเนี่ยป่ะ double kill แล้ว นะครับ ยังเล่นได้สนุกแล้วก็ มันเหมือนเดิมนะส่วนปืนนะครับปืนชุดนี้นะครับที่เป็น meta นะครับก็อย่างที่บอกอัตราการยิงนั้นลดลงครับจึงทำให้ damage นะครับ ที่จะเห็นแบบเห็นด้วยตาน่ะ damage ที่จะเห็นด้วยตาในทันทีเนี่ยมันก็จะช้าลงไปด้วยเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าอัตรากระสุนมันน้อยลงเนาะ นะครับอัตราความเร็วในการโดนของคู่ต่อสู้ก็น้อยลงไปด้วยนะครับนะประมาณนี้เลย ถามว่าแล้วจะต้องเล่นยังไงครับก็ต้องเล่นชิงจังหวะครับผมแบบนี้นะต้องคอยดูจังหวะเนี่ยไหมบางลงเรื่อยๆนะครับ ไอ้บางเนี่ยบางแน่นะครับแต่จะบูเหมือนเดิมไม่ได้อย่างที่บอกนะครับผมก็จะตายไปนะสำหรับแพะ เดี๋ยวเรามาดูงูกันบ้างครับ ก็ต้องอาศัยจังหวะนะทุกคน งูก็เช่นเดียวกันนะครับทุกคนเจ้างูหรือโอฟิออนนั้นนะครับผมแน่นอนละถ้าติดปืนชุดนี้นะครับมันก็ต้องเล่นลักษณะเดียวกันงูนั้นโดน nerf ในเรื่องการบินเอาติดอันนี้ อันนี้บินแล้วติดนะครับ อยู่บนอากาศเนี่ยมีโล่ป้องกันนะครับมีอาวุธในตัวเนี่ยระยะสั้นลงมากเหลือเพียงแค่ห้าวิเพราะฉะนั้นเนี่ยงูต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะนะครับแพะบางลงไปขนาดนี้นะครับงูเนี่ยบางลงไปต้องมากกว่าแพะแน่นอนครับเพราะโดยปกติงูก็ไม่ได้ทนทานนะครับผม ขนาดนั้นนะแค่มีความเก่งกาจมากๆตอนอยู่บนอากาศนะครับเท่านั้นเองนะนะครับอันนี้โดน nerf ทั้งชุดนะครับทั้งหุ่นทั้งปืนก็นำมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมผมมองว่านะครับงูนั้นยังเล่นได้ดีนะถึงมันจะอยู่บนอากาศได้น้อยลงนะครับหรือสั้นลง นะครับ cooldown ของ skill นั้นผมมองว่าไม่นานมันยังเล่นได้เร็วนะครับไม่นานเกินไปนะก็ยังบินได้แบบถี่ๆเพราะฉะนั้นก็เลยต้องกะจังหวะให้ดีครับเท่านั้นเองนะในการยิงสู้ครับอาจจะไม่สามารถบินลุกไล่ศัตรูได้เหมือนเดิมนะครับ นะอาจจะไม่ได้บินลุกไล่ศัตรูได้เหมือนเดิมเนื่องจากปืนที่ใช้อยู่นั้นมัน nerf ไปแล้วนะจะไปไล่ก็ไม่ไหวนะ skill ก็เร็ว ปืนก็ยิงช้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปลุกไล่ศัตรูเหมือนเดิมเนี่ยก็ยากนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะทุกคนแค่ระมัดระวังนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นงูนักล่าเหมือนเดิมแล้วเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นหลายคนที่มีหุ่นงูอยู่อะไรอยู่ก็อาจจะต้องใช้ฝีมือในการเล่นมากขึ้นนะครับ เพราะหุ่นมันโดน nerf เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องงัดฝีมืองัดจังหวะอะไรมาเล่นให้มากขึ้นเนี่ยอย่างเพื่อนๆลองดูดิ เนี่ยยิงแบบเนี้ย นะครับกว่าจะเห็น damage ที่ลดลงไปหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องดูครับเพราะว่ามันต้องยิงยาวๆนะครับสะสมกันยาวๆเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะต้องบอกว่ายาวๆฮะสำหรับปืนชุดนี้นะครับเนี่ย แป๊บเดียวงูก็ลงนะครับลุกไล่ศัตรูไม่ได้นะนี่หูเลือดลดเหมือนกันนะโดนพิษโดนอะไรเข้าไปครับเห็นไหม นึกว่าเกมนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ re season แล้วนะครับผม re-rank นั่นเองนะ re-rank เรียบร้อยครับนะ ก็ถ้วยผมก็อยู่ ห้าพัน นะคนอื่นก็อยู่ ห้าพัน เหมือนกันแหละนะครับใกล้ๆเคียงกันหมดนะครับต้องมาเริ่มต้นเก็บกันใหม่เพราะฉะนั้นเรื่องศัตรูที่เจอไม่ต้องห่วงครับก็ต้องโหดแน่นอนนะเพราะว่าคนที่ถ้วยต่ำกว่านี้ก็จะไปอยู่ในอีก rank หนึ่งแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยเห็นปะ นะครับ ผมยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับหุ่นที่โดน nerf เนี่ย ชุดนี้เนี่ยตอนแรกเลยผมคิดว่าอาการหนักจะเล่นยากเล่นอะไรนะครับแต่พอดูแล้วก็เฮ้ยมันก็ยังเล่นได้แต่อาจจะไม่ถูกใจเหมือนสมัยก่อนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปคิดน้อยใจมากอะไรมากจนเกินไปนะครับถึงขนาดต้องหาทางต้องเอาหุ่นใหม่ต้องอะไรใหม่มาเล่นเสมอไปมันไม่จริงนะครับมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นหุ่นเก่าๆก็เล่นได้นะไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับแค่มันอาจจะเล่นยากหน่อย นะครับแต่เราก็จะได้ฝีมือนะครับได้ได้ได้ฝีมือได้อะไรมาได้ความ สะใจนะครับผมเนี่ยและชุดนี้ครับเจ้างูนะทุกคน โอ้โหชุดนี้นี่บอกได้เลยว่า นะครับเล่นยากพอๆกับชุด ปืนสนิมกับปืนไอ้นี่เลยปืนกรดเลยนะครับ เพราะว่าลาบลี่นั้นนะครับ damage ลดลงนะการสะสม skill ก็ ช้าลงด้วยนะครับเนี่ย แถมบินก็ลงเร็วอย่างที่บอกฮะก็ พอกันเลยครับนะง่ายๆก็คือพอกันเลย อย่าได้ไปบินลุกไล่ศัตรูโดยเด็ดขาดนะครับนะ นี่ขนาดของผมนี่เลเวลเต็มนะครับขาดแค่ Mark สามเท่านั้นนะเป็น Mark สองเลเวลสิบสองนะครับปืนเต็มนะครับโมดูลเต็ม นะครับนักบินอาจจะไม่เต็มนะครับสิ่งเอาที่เอามาให้ดูนี่คือ ของที่แต่งเกือบเต็มเอาง่ายๆแล้วกันเนาะเป็นเกือบเต็มแล้วกันนะครับเกือบเต็มทั้งสิ้นนะ นะครับให้เห็นกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลเวลยังน้อยๆเนี่ย ก็จะไม่ได้แบบนี้นะนะครับหลายๆคนบอกเฮ้ยของผมทำไมตายเร็วตายเร็วก็ต้องดูนะครับ นะเวลา creator หรือเวลายูทูบเบอร์เขาทำคลิปให้ดูนะครับ ผมเนี่ยจะบอกอยู่เสมอว่าเออผมอยู่ระดับไหนนะครับ แล้วมันได้แค่ไหนยังไงนะครับเพื่อความชัดเจนเนาะนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจนะอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาทำแล้วเขาเล่นเก่งนะเขาดีนะต้องดูด้วยนะครับว่าเขาเอาแบบ เต็มๆมาอย่างอย่างของคุณม่อนเนี่ยไม่ต้องเอาใครละ นะครับคุณม่อนเนี่ย นะครับ เขามีของเต็มนะครับ ของเต็มหมดอะไรหมดเขาแสดงถึงจุดสุดยอดหมายถึงว่าความเก่งสุดๆแล้วนะครับของหุ่นตัวนั้นๆนะครับแล้วก็ทำได้ประมาณนั้น นะครับให้เห็นเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ต้อง ไต่เต้าขึ้นไปเนาะให้ถึงจุดๆนั้นด้วยผมเองก็เช่นเดียวกันนะ ก็ ต้องไต่เต้ามาตั้งแต่แรกเหมือนกันนะครับอ่า ไต่เต้านะทุกคนเข้าใจแหมไม่น่าย้ำเรื่องนี้นะอืพาจะพาออกนอกเรื่องอีกแล้ว ก็เรียกได้ว่าก็ต้องเก็บสะสมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลหุ่นหรือเลเวลปืนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับจะได้เข้าใจระบบของเกมแล้วก็ เขาเรียกว่าเล่นเกมได้อย่างสนุกแล้วก็มีความสุขนะเนี่ยเห็นไหมมันก็เล่นได้นะทุกคนไม่ใช่แบบว่ามันจะแบบแย่เลยอะไรเลยอย่างนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าเราต้องใช้จังหวะให้ดีนะครับ ไม่ว่าหุ่นมันจะเก่งขนาดไหนนะครับ หรือว่าแรงขนาดไหน ถ้ากะจังหวะไม่ดีเนี่ยยังไงมันก็ตายแหละฮะพูดง่ายๆเราต้องมีฝีมือนะครับ เราต้องมีฝีมือสักหน่อยนะครับ อืมประมาณนั้นเลยคลิปนี้ค่อนข้างมีสาระแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็เล่นได้สนุกนะครับ และที่สำคัญเลยต้องเจอทีมเวิร์กที่ค่อนข้างดีด้วย อันนี้เป็นปัญหาหลักนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหก็รู้ๆกันอยู่เนาะเข้าไปเล่นปุ๊บ ตายโดนของแรงหน่อยอะไรหน่อย ก็หนีออกก็มีนะครับ ก็เจอแบบนี้ก็จะพาให้เราหงุดหงิดไปด้วยนะครับ ก็มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ในการทำให้เราเล่นเกมได้สนุกหรือไม่สนุก เนี่ยโอเคไหมมันก็จะช้าลงไปเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยถ้าเป็นอื่นๆนะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นะ ถ้าเป็นแบบว่ารุ่นก่อนเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะฮะเนี่ยครับสะสมเอฟเฟกต์ค่อนข้างช้า แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ยมันก็โดน nerf เหมือนกันครับ ตัว nerf โดนตัว nerf ครับแพะก็โดน nerf งูก็โดน nerf ครับเวลาเจอเข้านี่ก็แม่นะครับ ไม่ค่อยจะเต็มใจสู้กันสักเท่าไหร่นะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ เออ มันก็สนุกดีนะเนี่ยผมก็คิวได้เรื่อยๆนะครับ ภาพที่นำมาให้ดูนี่คือมันก็คิวได้เรื่อยๆนะนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเออจะทำอะไรใครไม่ได้เลยนะครับนะประมาณนี้นะครับก็ย้ำกันอีกหนึ่งทีนะครับ ความรู้สึกนี้นะครับ ความแนวคิดแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นแนวคิดส่วนตัวเนาะนะครับ เอามาถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับชมกัน ถ้าอันไหนไม่ดีเนี่ยก็อย่านำไปใช้นะครับ อันไหนดีเนี่ยก็นำไปใช้นะครับผม ก็มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะ แล้วก็เอาไว้เจอความสนุกแบบนี้ครับใน stream เนาะซึ่งผมเองช่วงนี้ stream บ่อยๆนะ หลายๆเกมด้วยนะครับ ก็ช่วงปิดเทอมครับ ก็เป็นกิจกรรมปกตินะครับ ช่วงปิดเทอมผมก็จะ stream ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสนุกร่วมกันเนาะไหนๆก็เล่นอยู่แล้ว ก็มาเล่นใน stream ซะเลย นี่ประมาณนี้ครับผมนะคะนงคะแนนนะครับ แล้วก็ดามง damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรสำหรับหุ่นยนต์ที่โดน nerf และนำมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกัน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะในการเล่นเกมนะครับผมจะได้มีความสุข เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวดีๆแบบนี้ฮะบ๊ายบาย สวัสดีครับผม